คือเมื่อก่อนเนี้ยโรงกลั่นบางจากเนี่ย retail มันขยายไม่ออกแล้ว นะครับเพราะว่าโรงกลั่นเนี่ยมันก็ได้เนี่ยแค่เนี้ย120 KBD นะครับ
อืม
ขยายไม่ออกแล้วที่เต็มไปหมดแล้วสร้างเนี่ยถ้าเราเคยไปวิ่งถนนสรรพวุธนะครับข้างหลังเนี่ยโอ้โห unit ของโรงกลั่นเนี่ยแทบจะติดกำแพงแล้ว นะครับ มันไม่มีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เอสโซมาก็เป็นอะไรที่ให้เขาขยายเพราะว่าเอสโซปัจจุบันเนี่ย run ได้ 140,000 บาร์เรลต่อวันในขณะที่ nameplate อยู่ที่ 170,000 บาร์เรลต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงต้องไปกู้แบงก์กรุงเทพไง มา
อืม
แล้วถามว่าเขาจะไปจ่ายเงินปันผลพิเศษจะเอาเงินจากตรงไหน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้กำไร
อา
revalue ที่บอกว่าตีได้1บาทถึง3บาทต่อหุ้นเนี่ยมันเป็นกำไรทางบัญชีมันไม่มี cash flow ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะจ่าย
อืม
ปันผลพิเศษครับ
แต่ณวันนี้ว่ากันว่าหลังจากบางจากเตรียมจะเข้าซื้อ ESSO เตรียมจะเข้าไปถือหุ้นใน ESSO ประมาณเกือบๆ 66% และมีวงเงินกู้จาก BBL แบงก์กรุงเทพรออยู่แล้วเนี่ย โฉมหน้าของบางจากถ้าซื้อ ESSO ไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนไปเยอะเลยไหมครับถ้าเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยคุณปุ๊วาดภาพให้ฟังหน่อยเพราะผมมีแต่ข้อมูลเดิมไม่ได้อัปเดตจะเป็นยังไงครับสำหรับ BCP ครับ
ครับก็ เปลี่ยนไปเยอะไหมเปลี่ยนไปเยอะ นะครับ ความเสี่ยงในเรื่องของ operation ว่าเอ้ย อนาคต อีก10ปี20ปีจะมีโรงกลั่นอยู่ตรงใจกลางกรุงเทพได้หรือเปล่า
เออ
ความเสี่ยงตรงนั้นหายไปเลย นะครับเพราะว่าต่อให้มันหายไปเขาก็มีเอสโซโรงกลั่นเอสโซที่ศรีราชาอีก1โรง
อืม ครับ
นะครับ สอง คือเมื่อก่อนเนี้ยโรงกลั่นบางจากเนี่ย retail มันขยายไม่ออกแล้ว นะครับเพราะว่าโรงกลั่นเนี่ยมันก็ได้เนี่ยแค่เนี้ย120 KBD นะครับ
อืม
ขยายไม่ออกแล้วที่เต็มไปหมดแล้วสร้างเนี่ยถ้าเราเคยไปวิ่งถนนสรรพวุธนะครับข้างหลังเนี่ยโอ้โห unit ของโรงกลั่นเนี่ยแทบจะติดกำแพงแล้ว นะครับ มันไม่มีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เอสโซมาก็เป็นอะไรที่ให้เขาขยายเพราะว่าเอสโซปัจจุบันเนี่ย run ได้ 140,000 บาร์เรลต่อวันในขณะที่ nameplate อยู่ที่ 170,000 บาร์เรลต่อวัน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เหลือไปขายให้กับ
ครับ
retail ของบางจาก นะครับ การขนน้ำมันดิบ โรงกลั่นบางจากอยู่ในกรุงเทพ กลั่น120,000ก็ขนเข้ามาหมด120,000อ่ะน้ำมันดิบ
อืม
ในอนาคตก็ไปใช้ที่เอสโซให้มันเต็มแล้วขนเอาน้ำมันเตามา
ครับ
crack ที่บางจากก็ได้ นะครับ ก็ run เอสโซให้มันเต็มก็ ขึ้นไป170,000สมมุตินะ จาก140,000ไป170,000 30 KBD ลดก็ขนลดการขนส่งน้ำมันดิบได้ 30,000 บาร์เรลต่อวันเข้ามาที่โรงกลั่นบางจาก เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ลด
อืม
save ค่าขนส่งไปหลายร้อยล้านแล้ว คือมันมีอะไรให้ทำเยอะ เมื่อก่อนบางจากต้องไปเช่าเรือเช่าถังเพื่อรับน้ำ
อืม
รับเรือเล็กรับเรือใหญ่ถ่ายลงถังก่อน แล้วก็เอาเรือเล็ก ค่อยไป lighter เข้าโรงกลั่นบางจาก อนาคตเข้าคลังเอสโซเลย
ครับ
คือมันทำได้เยอะมาก นะครับ เหลืออย่างเดียวคือมันจะแบ่งกันยังไงเท่านั้นเอง เพราะถือแค่ 66% ครับ
<chuckles>
อันนั้นก็ต้องเป็นไปจัดการว่ากันในระยะยาวครับ
ครับเอ๊ะทำไมรู้ละเอียดจังเลยครับบางจากเนี่ยว่าเป็นฉากๆๆเลยนะครับคุณปุ๊รู้ลึกไปเปล่าครับเนี่ย
ครับ <chuckles> คือก็อยู่ที่นั่นมาก็หลายปีอยู่ครับ <laughs>
<laughs> ลูกหม้อลูกหม้อบางจากนะครับ
ครับ
คุณปุ๊ครับนิดนึงนะครับราคาที่บางจากซื้อเอสโซเนี่ยประมาณใกล้ๆ10บาทแล้วก็เตรียมจะทำ Tender Offer เนี่ย ซื้อแพงไหม ซื้อแพงไหม
ผมว่าไม่แพง นะครับ เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย คือ มันหนึ่งเท่า book อ่ะเหมือนซื้อทรัพย์สิน นะครับ และ book นั้นอ่ะเป็น book ที่แบบ book แบบไม่ได้ตี value update เลยอ่ะ book ที่ดินเมื่อ
อืม
30-40 ปีที่แล้ว
อืม
โรงกลั่นก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น book แบบดั้งเดิมอ่ะ นะครับถ้าตี
ครับ
value ขึ้นมาเนี่ยที่มีข่าวกันเนี่ยว่าจะกำไรหมื่นล้านอะไรเงี้ย
อืม
มันก็กลายเป็นว่าถ้า revalue ขึ้นมาหมื่นล้าน
ครับ
book เท่ากับบางจากซื้อต่ำกว่า book นะครับซื้อประมาณ 0.9 เท่า price per book ก็ราคา
ครับ
market เนี่ยแหละไม่ได้ต่างมาก นะครับ
อืม
สองคือผมคิดว่าซื้อมาแล้วมันลดความเสี่ยงได้เยอะ นะครับในส่วนของ operation แล้วมันทำ synergy เนี่ย synergy เนี่ย ที่ management เขา identify มา 2,000-3,000 ล้านเนี่ยผมคิดว่าเยอะกว่านั้นเยอะ เพียงแต่ว่ามันต้องเข้าไปดูก่อน
อืม
นะครับเอาที่ไล่ๆผมไล่ๆมาเนี่ย
ครับ
2,000 ล้านเนี่ยได้อยู่แล้ว นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมี upside ครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาครับ
ครับ คุณปุ๊การที่บางจากซื้อเอสโซในครั้งนี้เห็นแว่วๆว่าจะมีจ่ายปันผลพิเศษอะไรกับเขาด้วยไหมแว่วๆหรือแค่แว่วครับ
ผมไม่คิดว่าจ่าย ผมไม่คิดว่าจ่าย
มีไหมฮะ
ก็ผมก็เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับว่าจะจ่ายแต่ผมไม่คิดว่าจะจ่ายปันผลพิเศษเพราะอะไร
ไม่มี อืม
เพราะหนึ่งเลยเนี่ย นะครับ บางจากจ่ายเงิน 20,000 ล้านให้ Exxon ไปค่าหุ้น ต้องเตรียมเงินอีก 10,000 ล้าน
อืม
ไว้ tender นะครับ เอสโซไม่จ่าย dividend ครึ่งปีแรกแน่ๆเพราะขาดทุน นะครับ แล้วก็ ตัว เขาเรียกว่า retained earning ของ ESSO ก็น้อย นะครับ 4,000 ล้านจะไปจ่ายออกมาก็จ่ายเยอะๆก็ไม่ได้
ครับ
บางจากเงินที่มีอยู่เนี่ย 50,000 ล้านเป็นของ BCPG ไป 30,000 นะครับของเขาเองเนี่ยมีแค่ไม่ถึงหมื่นมั้งเป็นของโอเกียของอะไรอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงต้องไปกู้แบงก์กรุงเทพไง
อืม
มา
อืม
แล้วถามว่าเขาจะไปจ่ายเงินปันผลพิเศษจะเอาเงินจากตรงไหน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้กำไร
นะ
revalue ที่บอกว่าตีได้1บาทถึง3บาทต่อหุ้นเนี่ยมันเป็นกำไรทางบัญชีมันไม่มี cash flow ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะจ่าย
อืม
ปันผลพิเศษครับ
ครับนะครับก็เป็นข่าวตามสื่อแต่ว่ามุมมองคุณปูเนี่ยไม่น่าจะมีการจ่ายปันผลพิเศษนะสำหรับ
ครับ
บางจากนะครับ เอาละครับนะบางจาก
ครับ
นิดนึงครับเมื่อวานมีคนถามว่าคนที่ถือหุ้นเอสโซอยู่อ่ะแล้วก็เตรียมขั้นตอนที่ทางบางจากจะ tender offer จากรายย่อยที่ถือหุ้นเอสโซอยู่เนี่ยคนที่ถือหุ้นเอสโซอยู่เนี่ยต้องทำอะไรไหมครับ คุณปูครับ
ก็ ถ้าอยากขายคืน นะครับก็รอ จดหมายเขาจะส่งไปให้ตามบ้านอีกสัก3อาทิตย์มั้ง นะครับ
ครับ
แล้วก็ มันก็จะมีแบบฟอร์มไปอะเรากรอกแบบฟอร์มนะแล้วก็มาให้ที่โบรกเกอร์ นะครับที่คุณเทรดกันอยู่นะครับ แล้วก็เขาก็จะไป submit ให้แล้วก็สุดท้ายก็รอรับเงินครับ ที่
ครับ
8 9.9 บาท นะครับแต่ก็ได้10ตังค์
ครับ
gain จากตรงนี้ถ้าเป็นผมผมไม่รอถ้าผมพอใจราคานี้ผมขายเข้าตลาดไปเลย10ตังค์ก็ช่างมันเถอะแต่ว่า
ครับ
ถ้าคนไม่แปลงก็ถือ พอจบ tender offer ปุ๊บมันก็ต้องวิ่งหา fundamental อะครับเพราะบางจากไม่
อืม
พูดชัดว่าไม่ delist ตัว ESSO ออกจากตลาด
ครับ
นะครับ
หุ้นของเอสโซก็ยังอยู่ในตลาดหุ้นต่อ
ก็ยังเทรดอยู่เหมือนเดิมครับ
อา
แล้วงบไตรมาส3 ก็ไม่น่าแย่ครับมันก็ต้องปรับ
ไม่ได้หายไปไหน ครับ
ตัวขึ้นไปครับ
ครับคำแนะนำตาม paper ของหลักทรัพย์กสิกรไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ BCP ครับ
ผมแนะนำถือครับก็ downgrade ลงมาแล้ว
ครับ
ราคา target 40บาท20ตังค์ครับ
แนะนำแค่ถือบางจากนะครับเป้าพื้นฐาน40บาท20สตางค์12เดือนข้างหน้าเช่นกันอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปูครับ
ครับ ครับใช่ครับ
นะ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบท่านที่ถามมาบอกเห็นแวบๆใช่ Wyckoff หรือเปล่าบางคนบอกเป็น Wyckoff Wyckoff นะครับออกเสียงแล้วแต่ตามถนัดเลยนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษเพราะนี่คือโปรเดือน 9 ซึ่งเอามาให้ตั้งแต่ปลายเดือน 8 เลยลง ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า 1,690 บาทนะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุและผล นะครับพร้อมส่งตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนเป็นต้นไปนะครับโปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลยสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกันนะ9 เดือน 9